สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋โตโต้คาร์ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะ เก๋จะพาทุกคนมาชมกับพี่ใหญ่ของเราในวันนี้ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยกับรถตู้หลังคาสูง TOYOTA COMMUTER 3.0 D โฟร์ ดี รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ ชมด้านหน้าของเขาตัวกระจังด้านหน้าเป็นแถบโครเมียมเนี่ยค่ะมาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำไฟหน้าเป็นรูปแบบฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ เดิมๆจากโรงงานกระจกมองข้างจะเป็นสีดำที่จับประตูไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าหรือว่าประตูสไลด์ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันล้อนะคะตัวนี้จะเป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบขนาด สิบห้า นิ้วสภาพยางพร้อมใช้งานค่ะ และที่สำคัญรถของเราเนี่ยเป็นรถสวยคัดสภาพด้วยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าไฟไหม้และยังสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องค่ะซึ่งเรามีการระบุลงในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรทีเดียวเลยค่ะมาต่อกันนะคะสำหรับในส่วนของด้านท้ายรถค่ะด้านท้ายก็จะมีกับไฟเบรกนี้สามกระจกเป็นระบบไร้ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนค่ะมีกระจกสองหลังให้ด้วยแล้วก็นะคะเรามาดูกับพื้นที่ด้านหลังกันสักนิดหนึ่ง ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในเรื่องของการวางของวางสัมภาระต่างๆและแอบเห็นด้านในค่ะว่าเบาะด้านในเนี่ยสภาพคือสวยมากนะคะเป็นเบาะใหม่ด้วยนะเพราะว่าเดิมๆจะเป็นเบาะผ้าสีแถวแต่ตัวนี้คุณจะได้เป็นเบาะใหม่นะคะทรงใหญ่สามแถวสามตอนค่ะเชื่อว่าตอนนี้นะคะหลายๆท่านอยากจะเห็นด้านในตัวรถกันแล้วรวมไปถึงตัวเก๋ด้วยก็อยากจะเห็นเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกับด้านในตัวรถนะคะด้านในเป็นโทนสีดำสภาพยังดูใหม่อยู่เลยค่ะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังทรงใหญ่นะคะทุกคนค่ะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขัดนั่งสบายมากๆตรงกลางนี่เป็นที่วางของแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะเป็นที่นั่งได้อีกหนึ่งที่ค่ะพวงมาลัยเป็นรูปแบบสี่ก้านค่ะเกียร์ที่ได้เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะคะแล้วก็จะมีเครื่องเล่นมีเดียที่วางแก้วนะคะแอร์เป็นแบบ manual นะคะมีปุ่มควบคุมแอร์แล้วก็ไฟโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะได้แอร์แบ็คคู่หน้านี่คือโซนด้านหน้าเดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปดูกับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ค่ะเป็นเบาะหนังทรงใหญ่นะคะนั่งแล้วไม่อึดอัดไม่คับแคบมีพื้นที่ความเป็นส่วนตัวและสภาพเบาะคือสวยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดเป็นสามแถวสามตอนเก้าที่นั่งด้วยกันค่ะมีเคาน์เตอร์นะคะไว้วางของวางขวดน้ำวางแก้วน้ำต่างๆได้ซ้ายขวาเป็นที่วางของเป็นที่อ่าเป็นที่พักเท้าหรือว่าเป็นที่นั่งก็ได้เช่นเดียวกันและด้านบนก็จะมีแอร์ของแต่ละแถวแต่ละที่นั่งปรับระดับความแรงของลมได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะที่โตโต้คาร์ของเรานะคะขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทค่ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สามพัน ซีซี ค่ะให้พลัง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อย นิวตันเมตรด้วยกันราคา แแปดแสนเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ตอนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษค่ะ และการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน และมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือสอง โตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์นะคะ หรือว่าจะเข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา เปิดให้บริการทุกวันและยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันที่ไม่ควรพลาดนะคะ ตอนนี้มาไวไปไวมากเลย ใช้ในครอบครัวในเรื่องของการไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดก็ได้ หรือว่าใช้ในเรื่องของการประกอบอาชีพ เป็นรถโดยสารเพื่อการท่องเที่ยวต่างๆ ก็ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีค่ะ กับ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ D4D รถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ และอย่างที่บอกคันนี้จะบอกว่าไมล์น้อยมาก ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้โมนาที่ของเคแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ